สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักบ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะเนาะมาค่ะมากินตำแตงข้าวปุ้นแล้วก็ผัก ผักรวมมิตรเด้อค่ะเด้อเป็นสลัดล่ะซื้อมามันรวมมิตรมา แล้วก็ไก่อบค่ะน่องไก่อบ มามาค่ะ มากินนำกันเลย สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักมามาเป็นไดคิดฮอดกันบ่จ้ามามากินข้าวนำกัน แม่นกินข้าวค่ะกินนั่นตำแตงข้าวปุ้นมามาจ้ะ แซ่บมีไก่อบนำ ไก่อบ อบให้แฟนกับเด็กน้อยค่ะเฮ็ดลาบให้เขานำ ลาบน้ำตกหมูลาบไก่ แต่แม่น่ะกินนั่นอีกอย่างหนึ่งกินตำแตงแล้วข้าวปุ้น มาเด้อค่ะเด้อ กินนำกัน ช่วงนี้อาจสิบ่ได้ ทำคลิปบ่ได้ไลฟ์เด้อค่ะเด้อไปออกกำลังกาย ไปออกกำลังกายเขาเปลี่ยน เออนี่หยังก็เพิ่นเปลี่ยนอันนี้ใหม่แหมเปลี่ยนเวลาใหม่อืมครูที่เต้นนำเพิ่นประจำล่ะเพิ่นมาเช้าแลงเช้าแลงก็เลยไป ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ไม่หอดข้าวเหนียวเลยค่ะข้าวเหนียวก็เค็ด กินมื้ออ่ะมันจั่งแซ่บ คิดฮอดทุกคนเด้อค่ะเด้อ เงียบเงียบบ่ได้เป็นหยังปกติ <laughs> ไปออกกำลังกายซื่อๆ สลัดผักรวมก็แซ่บเลยค่ะเนาะซื้อมา แพ็คหนึ่งมันรวมสุกกันผักทุกชนิดเลย ข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวเหมือนกันนะ อืมแซ่บ ทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวปุ้น <laughs> มาเด้อค่ะเด้อกินนำกัน กินไปนำเบิ่งเบิ่งไหลพี่เพิ่นนำ <laughs> อืมเผ็ด อืม อืมแสบท้องเลยพี่น้องท้องว่างกินเผ็ดๆ แล้วมื้อนี้ก็ไปอีกค่ะหาโมง หาโมงแลง นี่ไปอีกเต้นสองชั่วโมง ยกน้ำหนักค่ะนะชั่วโมงแรกยกน้ำหนักชั่วโมงสองเต้น แซ่บข้าวปุ้นมาเด้อค่ะมาเด้อ อืม แซ่บแซ่บ โอ้ยเผ็ด <laughs> ไปต่อบ่ได้เผ็ดแห้งพี่น้อง อาด บักพริกแหม ตะกี้กินเผ็ดได้เด้อพี่น้อง คือมื้อนี้ เป็นหยังมูอยู่ซื่อก็กินเผ็ดบ่ได้กินหน่อยหนึ่งแสบท้องโลด คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วจั่งใดเราเจอกันมื้ออื่นเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็สิให้บ่ใครได้ไลฟ์เนาะค่ะเนาะส่วนคลิปก็ เฮ็ดมื้อละคลิปสองคลิปแล้วแต่ว่างเนาะค่ะจั่งใดก็คิดฮอดทุกคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ